สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญภาสิงห์ทอง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองมะขาม เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน เราโชคดีที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ พร้อมด้วยภูเขาและทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล แน่นอนว่าผืนแผ่นดินที่เรากล่าวมานี้ คือตราดบ้านเรานั่นเอง ถ้าพูดถึงตราดคงจะมีเรื่องราวมากมายที่กล่าวขานกันมา อย่างหนึ่งคือประวัติและความเป็นมา ซึ่งจังหวัดตราดนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทย มีอาณาเขตติดกับจังหวัดจันทบุรีและประเทศเพื่อนบ้าน นั่นคือประเทศกัมพูชา จังหวัดตราดมีเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ทุกสถานการณ์สำคัญถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑสถานเมืองตราด จังหวัดตราดเคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสถึง สองปี หก เดือน และอีก เจ็ด วัน ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ห้าได้ยอมแลกสามจังหวัด คือ พระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสพล เพื่อแลกเอาจังหวัดตราดของเรากลับคืนมา อีกสิ่งหนึ่งคืออาหารประจำถิ่นของจังหวัดตราด นั่นคือหมูชมวง เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวตราดที่ถือได้ว่าขึ้นหน้าขึ้นตาของคนตราดเลยก็ว่าได้ ประมาณว่าถ้ามีงานเลี้ยงที่ใด เช่น งานบวช งานแต่ง หมูชมวงจะถูกบรรจุไว้ในเมนูอาหารงานนั้นๆ และถ้าพูดถึงรสชาติแล้วล่ะก็ อาหารจานนี้มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ โดยจะเปรี้ยวมาจากใบชะมวง และหวานมาจากน้ำตาลปี๊บที่เราใส่ลงไป ตามด้วยเค็มอีกนิด ประมาณว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นคือภาษาถิ่นตราด ที่ถูกมองว่าพูดจาสำราก หมายถึงพูดไม่เพราะ พูดไม่มีหางเสียง หรือพูดกระโชกโฮกฮาก โดยชาวตราดนั้นจะพูดจะพูดเพราะ คือ ฮิ เกียะ เช่น มาทำอะไรฮิ หมายถึง มาทำอะไรคะ มาหาเพาะเกี้ย เพราะน้องอยู่เปล่า หมายถึง มาหาพ่อหนู พ่อหนูอยู่ไหม เป็นต้น ดังนั้นเยาวชนจึงเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่มีบทบาทในการรักษารากเหง้า อัตลักษณ์ของตราดบ้านเราควรเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของจังหวัดตราด โดยรวมใจพิทักษ์ เชิดชูและช่วยกันอนุรักษ์ไว้ตราบนิรันดร์ หากรักตราดรักแผ่นดินที่เราเกิด ช่วยชูเชิดจังหวัดตราดอย่างสร้างสรรค์ มากเรื่องราวกล่าวขานไปนิรันดร์โปรดช่วยกันอนุรักษ์ให้ยืนนาน ขอบคุณ